ราชาก็คือราชาพารุษพารีวิวนี่ขอเสนอรุ่งเปเล่ล่างซานโตสเนี่ยเป็นอีก หนึ่งตัวที่บอกได้
Aún estamos esperando a que alguien dé un paso al frente, ¿eh?
เลยว่าโคตรเก่งโคตรครบ เครื่องนะครับเล่นง่ายเข้ามือ
Aunque yo diría que los dos equipos están buscando salir a la contra.
ถือว่าเป็น ระดับ meta เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับลุงเป เล่จริงๆแล้วแก
Es un fútbol elegante, genera ocasiones de ataque mediante intercambios rápidos alrededor de los rivales.
เก่งแบบตั้งแต่ร่างเก่าก็ เก่งนะ ร่างนี้ไม่ต้อง ถามเลยว่าเก่งไหมเก่งนะคือจริงๆแล้วลุงเปเล่เนี่ยผมได้รีวิวค่าพลังไปแล้วนะแบบจัดเต็มเลยว่าแนวทางการอัพยังไงนะครับเพิ่ม5
¡Hala!
skill ควรเพิ่มอะไรนะค่าพลังไส้ในเป็นยังไงบ้างเปรียบเทียบกับร่างเก่าทำให้หมดแล้วนะใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็แนะนำว่าให้ไปดูคลิปเก่าก่อนแล้วกันนะคลิปนี้คือมาพูดถึงกับการเล่นแบบจัดเต็มเลยแล้วกันเนาะคือร่างนี้เนี่ยมาพร้อมกับ skill อย่าง Momentum Dribbling และ Phenomenal Finishing นะ Phenomenal Finishing อ่ะดีอยู่แล้วนะมันทำให้การจบสกอร์อะไรเงี้ยจังหวะยากๆมันดีขึ้นนะแต่ว่า skill อย่าง Momentum Dribbling ถ้าเทียบกับร่างเก่าคือมาใน skill Phenomenal Pass นะครับ
Para un cambio de dinámica.
พูดเลยว่า Momentum Dribbling ยังไงก็ดีกว่ายิ่งแบบเลี้ยงบอลในกรอบเขตโทษนะมีหลายจังหวะเนี่ยลองพวกจังหวะลงจังหวะเลี้ยงผมรู้สึกว่ามันลื่นมันง่ายนะโอเคเสียบอลบ้างไหมก็มีบ้างนะแต่ภาพรวมแล้วผมรู้สึกว่ามันเลี้ยงดีขึ้นนะอาจจะด้วยความที่ค่าพลัง3พี่น้องครองบอลนะ3พี่น้องครองบอล99หมดนะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีแล้วดูการจบสกอร์ดิโอ้โหแม่นยำยังก็จับวางนะครับยิงแบบเฉียบขาดเฉียบคมหลายๆคนที่มีร่างเก่าอยู่แล้วเนี่ยอาจจะลังเลใจนะว่าเปิดร่างนี้ดีไหมส่วนตัวแล้วถ้าให้ผมรีวิวแบบตรงไปตรงมาเลย ผมว่าร่างใหม่กับร่างเก่า ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นั้นในการรีวิวผมเอายืนหน้าต่ำนะ playstyle creative นะมันก็แสดงผลนะร่างเก่าเป็น deep lying การ move การเคลื่อนที่ของ2 playstyle เนี่ยพอๆกันค่าพลังไส้ในก็ผมเปรียบเทียบไปแล้วมันไม่ได้ต่างกันเยอะ นะครับถ้าเกิดใครที่คิดจะ
Va dos goles por delante, así que pueden sentirse un poquito cómodos.
ประหยัดอ่ะก็ ข้ามได้นะแบบเล่นแล้วพอๆกันเลยถ้าเล่นหน้าต่ำนะครับแต่ว่าร่างใหม่จุดดีกว่าใน playstyle creative คือมันแสดงผลหลายตำแหน่งถ้าเป็นร่างเก่ามันแค่หน้าเป้ากับหน้าต่ำเนาะแต่ร่างเนี้ยเอาไปเพิ่มposition อ่ะไปยืน AMF ก็แสดงผลไปเล่นปีกก็แสดงผลนะเพราะว่าครีเอทีฟมันจะเล่นได้หลายตำแหน่งมากกว่าเนาะและอีกจุดหนึ่งนะครับใครที่กำลังวนเรื่องส่วนสูงเพราะว่าแพ็คนี้หลายคนปามาว่าโอ้โหแพ็คคนแคะนะครับ ปามาจัดเลยนะครับหยามจัดเลยนะแต่ก็ส่วนสูงแกไม่ได้สูงมากก็จริง ใครเล่นหน้าเดี่ยวนะครับอาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ว่าใครที่เล่นเป็นหน้าคู่รวมถึงหน้า3อย่างผมเล่นหน้า3เอาแกยืนตรงกลางแล้วก็มี goal poacher ประคองอะเดนเบเล่เอ็มบัปเบ้นะโหไม่มีปัญหาครับเก่งโคตรพ่อโคตรแม่เก่งเลยก็ว่าได้นะเป็นตัวแบบเชื่อมเกมสร้างสรรค์เกมที่ดีผมไม่รู้ว่าด้วยความที่ร่างเนี้ยมาใน playstyle creative หรือเปล่านะจังหวะแทงจังหวะแบบเชื่อสร้างสรรค์เกมอะผมดูจังหวะเนี้ยแทงให้เอ็มบัปเบ้โอ้โหแทงแบบค่อนข้างดีเลยนะ ผมรู้สึกว่าจ่ายบอลแทงทะลุช่องรวมถึงแบบดึงจังหวะสร้างโอกาสให้เพื่อนอะทำได้ดีมากนะครับจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมแบบค่อนข้างชอบนะดูการเลี้ยงนะครับเนี่ยดูการเข้าหากรอบเขตโทษโอ้จังหวะนี้ไปไม่ได้นะครับแล้วดูหลายๆจังหวะนะคือมีช็อตท้ายเกมเนี่ยเดี๋ยวผมอยากให้เพื่อนได้ดูเลยนะครับลองรอดูนะแม่งช็อตโคตรแจ่มนะครับนี่ลองดูเนี่ยจังหวะเคลื่อนที่การ move ผมรู้สึกว่าดีเนี่ยจังหวะบังบอลพลิกบอลแล้วเชื่อมให้เพื่อนอ่ะโอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับถือว่าเป็นตัวระดับ meta ระดับ top นะเก่งแล้วดูจบสกอร์โอ้โหคมไหมล่ะนะคมกริบนะครับร่างดีหมดจบสกอร์คมวิ่งเร็วนะเลี้ยงบอลดีคือแบบเป็นระดับที่ทุกคนชอบดูอย่างความคล่อง ความเลี้ยงบอลโอ้โหจบอย่างนี้ยิงไกลไปนิดนึงนะเนี่ยดูเข้ากรอบเขตโทษโมเมนตัมทำงานแล้วนี่โมเมนตัมกำลังทำงานนะดูเลี้ยงไปโอ้โหแย่งยากเลยแย่งยากในตัวเล็กแต่พลิกขี้หนูจัดดูแทงโอ้โหโคตรสวยนับนี่ดูช็อตท้ายเกมนะดูยิงไกลครึ่งหนามน้องๆโอ้โห สุดไหมล่ะ สุดไหมล่ะนะบอกเลยว่าของดีไปเปิดได้นะใครที่ยังไม่ได้เปิดผมแนะนำนะเปิดได้ถ้าไม่มีนะหาร้านเติมทองดีๆด้วยนะจ๊ะของแม่งโคตรดีเลยสมกับเป็นราชาจริงๆ